สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มากินข้าวกันนะครับ นี่แฟนซื้อมานะครับ คืออะไรอะแกงหอยใส่สับปะรดนะครับ
แกงคั่วหอยใส่สับปะรด
อันนี้คือเขียวหวานปลากายนะครับ แล้วก็น้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็ผักสด เย็นๆ สดชื่นนะครับ
ไหนเย็นแค่ไหนเรากัดแตงกวาให้ดูเนี่ยแช่ช่องฟิตมา อุ้ย ASMR ปะเนี่ย
กรอบมาก
โอเคค่ะ
โอเค
หมดนี่กี่บาท หมดนี่กี่บาท 60
60 บาทนะครับเพื่อนๆ น่ากินมาก
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ enjoy ค่ะ น่าทานมาก ลูกชิ้นปลากายเดี๋ยวก่อน อยากให้ทุกคนดู กับข้าวถุง 30นะ ลูกชิ้นปลากายแบบ เธอดู ดูความเป็นปลากายสิ แล้วปลากายเต็มเลยนะ แบบข้างล่างนี่คือปลากายหมดเลยนะทุกคน
สีน่ากินมากสองอันนะ
ใช่ enjoy ค่ะ หอยก็หอยจริง ๆ อ่ะ
ของภาคใต้ใช่ไหม
Yeah.
Enjoy ครับ หมดหม้อ
พูดนะ ฉันดำ
มาเริ่มเรียนภาษาใหม่ไปกับ Duolingo กัน พบกับเส้นทางเรียนภาษาสุดพิเศษให้คุณได้